หลวงพ่อเฮง อินทโชโต วัดโสภณารามหรือวัดบ้านขอม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร หลวงพ่อเฮงอินทโชโตเดิมชื่อเฮงศิลวัน เกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม จังหวัดพระตะบองท่านเป็นชาวเขมรโดยกำเนิด เมื่อท่านอายุได้ สิบห้า ปีก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดอินทราธิบดีจังหวัดพระตะบองจนกระทั่งมีอายุครบ ยี่สิบ ปี จึงได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดเดียวกันนี้และได้รับฉายาว่าอินทโชโต ท่านศึกษาพระธรรมวินัยและภาษาบาลีสันสกฤตจนมีความชำนาญ จึงหันมาศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนพุทธาคมต่างๆกระทั่งเห็นว่ามีความรู้พอตัวรอด และรักษาตัวเองได้จึงออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรและสถานที่ต่างๆจนได้เข้ามายังประเทศไทย และมาถึงที่วัดบ้านขอม ซึ่งมีพระอยู่สองรูปคือหลวงตาแฉ่งกับหลวงตาจ่อง การที่ท่านมุ่งตรงมาที่วัดบ้านขอมอาจจะมาหาพรรคพวกที่เป็นชาวเขมรเหมือนกัน เพราะเห็นว่าชื่อวัดเรียกขานว่าวัดบ้านขอม ท่านคงเข้าใจว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชาวขอมอาศัยอยู่เพราะในสมัยโบราณพวกขอมมาขุดคลองไว้ที่หน้าวัดจึงเรียกว่าคลองบ้านขอม หรือคลองขอม และพวกขอมก็เข้ามาอยู่อาศัย จึงเรียกว่าบ้านขอมแต่วันที่หลวงพ่อเฮงเดินทางมาถึงวัดบ้านขอมขณะนั้นไม่มีชาวขอมหรือเขมรหลงเหลืออยู่แล้ว ด้วยความเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชาวบ้าน จึงให้ความเคารพศรัทธากันมาก เมื่อหลวงพ่อแฉ่ง เจ้าอาวาสวัดบ้านขอมมรณภาพคณะศิษย์ได้พาท่านไปพบกับหลวงพ่อเชวัดเจษฎาราม และหลวงพ่อชดวัดข้อกระบือ ซึ่งทั้งสองท่านเป็นผู้มีหน้าที่ปกครองดูแลคณะสงฆ์ในเขตดังกล่าว และท่านทั้งสองเห็นพ้องกันว่าควรให้ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านขอมสืบต่อจากเจ้าอาวาสรูปเดิม สมัยที่หลวงพ่อเฮงท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านของบรรดาเฒ่าแก่เรือประมงพอต่อเรือเสร็จ ก่อนนำเรือลงน้ำหาปลาจะต้องเอาเรือไปให้หลวงพ่อเฮงเจิมทุกครั้งไป เพราะมีความเชื่อว่าเรือที่หลวงพ่อเฮงบริกรรมภาวนาเรือลำนั้นจะโชคดีทำมาค้าขึ้นมีแต่โชคลาภและเฮงตลอดปี หลวงพ่อเฮงได้ถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สิริอายุของท่าน เจ็ดสิบห้า ปี